พอดีว่า เวลาที่อ่านนะคะก็อยากจะฟัง feedback ของสมาชิกผู้ฟังนะคะผู้ฟังคนตาบอดทั้งหลายว่าเขามี feedback กับเรายังไงเราจะได้นำมาปรับปรุงตัวทีนี้ก็มีโอกาสได้รู้จักน้องคนนึงน้องเขาบอกว่าพี่คะช่วยอ่านหนังสือที่
อืม
ค้างอยู่คือหายไปนานมากเลยอ่านแล้วเขาอ่านเขาอยากฟังแต่มันไม่จบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้เราไปช่วยหาหน่อยไอเราก็โอ้หนังสือหาไม่ง่ายเนาะเวลาไปหาหนังสือก็เลยอยากจะฝากบอกสมาชิกที่เป็นอาสาสมัครอะค่ะว่าถ้าอ่านแล้วคุณรู้สึกว่า
อ่า อาสาสมัครค่ะ
มันไม่ถูกจริตอาจจะบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับการอ่านหรือว่าแบบมีงานเยอะไม่สามารถจะอ่านได้จนจบอย่างไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
รบกวนแค่อ่านให้จบในเล่มนั้น
อ่านให้จบหนึ่งเล่ม
คือเวลาคุณเป็นอาสาสมัครอ่านเล่มไหนก็จบไปเล่มหนึ่งเลยอย่าอ่านค้าง
เออค่ะ
เพราะว่าน้องๆเขา ขาดอ่านหนังสือบางครั้งอยากจะฟังต่อหาหนังสือก็ไม่ได้เหมือนคุณมีหนังสือพิเศษเล่มเดียวคนอื่นหาไม่ได้แล้วแต่น้องก็อยากฟังต่อมันฟังไม่ได้เพราะฉะนั้น ขอความเมตตาอาสานะคะรบกวนต้องช่วยกันอ่านให้จบไปในเล่มนั้นพอเล่มนั้นจบคุณจะไม่อ่านอีกเลยก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
อืม ค่ะ อืมแต่ถ้าอ่านก็จะดีมากค่ะแต่ถ้าอ่านต่อก็ดี
จบไปทีใช่ถ้าอ่านก็จะดีมากค่ะแต่ว่าถ้าหากว่าคุณมีกิจธุระหรือว่าจำเป็นจริงๆหรืออะไรก็ตามจบเป็นเล่มๆไปดีกว่าค่ะ
อืมค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเราอ่ะมีกฎอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้ให้อ่านหลายๆเสียงในหนึ่งเล่มด้วยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือกหนังสือเล่มไหนเนี่ยก็อยากรบกวนให้เลือกเล่มที่เรามั่นใจว่าเราจะอ่านได้จบแบบนั้นจะดีกว่านะคะแล้วก็ถ้าโอกาสหน้าแบบมีเวลาอีกเราก็ค่อยย้อนกลับมาอ่านได้ตลอดเวลา
อืม อืม ค่ะ อืม
นะคะ
หรือไม่ก็ถ้าคิดว่าอ่านไม่จบแน่แล้วส่งหนังสือมาให้ทางสมาคมนะคะจะได้ส่งให้คนอื่นอ่านต่อแทนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ หาคนอื่นอ่าน ได้ค่ะก็
น่าจะดี
ค่ะต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ